รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
นี่แหละค่ะแม่ที่แท้จริงของฟ้าใส
ใช่ใช่ใช่
แม่แม่นี่มันเป็นไปไม่ได้หรอกนี่พวกแกมาหลอกลวงอะไรลูกสาวฉันเนี่ยฮะ
ว้าวว้าว
อะไรเนี่ย
นี่มาพูดอย่างนี้ได้ไง
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรขนาดนั้นครับคุณนาย
แม้ว่าพ่อจะไม่ได้ผูกพันกับหนูทางสายเลือด แต่พ่อก็รักหนูเหมือนลูกในไส้นะลูกกลับบ้านเราเถอะลูก
ฟ้าใสก็รักพ่อค่ะแต่ขอเวลาหนูตั้งสติก่อนนะคะสงสารหนูเถอะพ่อ
เออไปสักทียืนตรงนี้เหม็นเลย
กลับไปตั้งสติที่บ้านเรานะลูกอยู่นี่มันดูถูกถากถางพ่อ กลับเถอะลูกนี่มันไม่ใช่บ้านเรานี่มันดึกแล้ว
ไม่พ่อจะอยู่กับแม่
เฮ้ยน้องนะ พี่อะไม่ได้เห็นเลือดมานานแล้ว
ลีลา
แต่ว่าพี่ไม่อยากทำอะไรน้องนะหน้าหน่อยไปดีกว่าพี่ขอร้อง
เฮ้ย
เฮ้ยนิ่งนิ่งเหรอ
เปิดค่ายมวยแล้วเว้ย
เป็นนักมวยแล้วไงฮะเหนือฟ้ายังมีฟ้าทำไมวะไอ้น้อง
เฮ้ย นี่แกเป็นใครเนี่ย ทำไมเก่งกาจขนาดนี้ โอ้ถ้าหลบหมัดฉันได้ขนาดนี้ล่ะ ไปอยู่ในค่ายฉันเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้แกต่อยไม่โดนเลยเหรอ
ฉันต่อยแกไม่โดนสักหมัดเลยแกหลบได้ไงเนี่ย
ไม่โดนเลยอ่ะ
เออ
แต่ทำไมรู้สึกเมื่อยเป็นทั้งตัวเลย
ไม่น่าเชื่อเลยขนาดใส่แว่นยังหลบได้ขนาดนี้
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ไปอยู่ในค่ายฉันฉันจะปั้นให้แกเป็นนักมวยที่โด่งดังแทนในสมเด็จ
ฮะเอ๊ะอย่างนี้ผมจะทำได้เหรอฮะ
ดูดีโคตรทรงเลย footwork
นี่ไปเล่นนอกบ้านไป
ไปตามใช่ไหม
โอ้ย
เฮ้ย
แล้วไง
น่าเชื่อว่าจะมีพ่อมาบ้าบอๆอย่างนั้น เอาละเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ผมกับคุณแม่จะช่วยติดตามหาพ่อที่แท้จริง
เออ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเจอพ่อที่แท้จริงแน่ลูก
เดี๋ยวพักผ่อนพักผ่อน
ค่ะ
ขนาดแม่ยังหาได้เลย เปล่าไม่มีอะไร
เออ
หนึ่งสอง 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 หนึ่งสองเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้คุณศึกพอแล้ว เป็นมวยจะต่อยแค่หนึ่งซ่องหนึ่งซ่องหนึ่งซ่องอย่างนี้เหรอ ต่อยหนึ่งสองแล้วก็โอ้โห ออกมาให้มันเป็นชุดบ้าง
พอหนึ่งสองปุ๊บปล่อยเป็นชุด
ปล่อยเป็นชุดบ้าง
ได้เลย
เออ
หนึ่งสอง
เออ
ชุดที่หนึ่ง
อ่ามามา
เอ้าเฮ้ยหนึ่งสอง ชุดที่สอง
เดี๋ยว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 ทำอะไรเนี่ย
ก็บอกให้ปล่อยเป็นชุดไง
แล้วเนี่ย
นี่ไงชุดชุดชุดมวยไง
โอ้โห บ้าวะเนี่ยออกเป็นชุดใส่รัวเลยปัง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 อย่ามาตลกในค่ายนะ เออ
เครียดใครเครียด
ค่ายคิดใครเครียดอะไรพอไปนั่งนู่น อ้าว
เดี๋ยวไปสิหูระวังนะเดี๋ยวจะช้ำหมด
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเขียวคุณเขียวเสวย
ปลาล้าน อ้าวสวัสดีครับมีอะไรครับเนี่ยโอ้โหหอบกล้วยอะไรมาเต็มไปหมด
คือพอดีดิฉันเนี่ยนะคะอยากจะเอากล้วยอ่ะมาให้คุณอกล่องค่ะ
อืมปลาล้าน
กล้วยค่ะ
เอามาให้ผมทำไมเอากลับไปเลยครับผมไม่ชอบกินกล้วย
ว้ายตายแล้วไม่ชอบหรอคะ
ไม่ชอบครับ
ถ้าอย่างนั้นรู้สึกปวดเมื่อยไหมคะเดี๋ยวหนูจะนวดให้ค่ะดีไหมคะเมื่อยตรงไหน
เดี๋ยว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 โอ้ยพอแล้วคุณทำไมวันนี้มาแปลกๆทำไมรู้สึกเอาใจผมเหลือเกินเนี่ย
อ้าวก็ต้องเอาใจสิคะนี่เพราะว่าคุณลูกเกดเขาอยากเรียนมวยกับคุณฟ้าเหลืองค่ะ
ฟ้าล้าน
อยากเรียนมวยกับคุณฟ้าลั่นค่ะ
เออ
มะรืนนี้จะขึ้นชกแล้วอะแต่ว่ายังไม่ได้เรียนเลย
สอนให้ใครไม่ได้จริงครับ
ไม่ได้นะคะยังไงต้องสอนให้หนูก่อนนะคะนะคะอยากได้อะไรบอกเลยค่ะบอกเลยค่ะเดี๋ยวจัดให้ทุกอย่างเลยค่ะ
คุณหาให้ผมได้เหรอครับ
จริงๆค่ะคุณฟ้าแลบ
ฟ้าลั่น คุณหาให้ผมได้จริงๆเหรอ
จริงค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้นคุณก็ไปตามลูกสาวผมกลับบ้านมา
อุ้ย ได้สิคะไปหาตอนนี้เลยก็ได้ค่ะจะไปหาที่ไหนเหรอคะ
โอ้ยนั่นสิจะไปหาที่ไหนใช่ไหมคะนี่คุณลูกเกดนี่ตกนะคะ
ตกข่าว
ตกข่าวมากๆเลยค่ะนี่นักข่าวเขาลือกันให้แซ่ดค่ะ
อะไรอ่ะ
ว่าคุณฟ้าลั่นเนี่ยไม่ใช่พ่อแท้ๆของคุณฟ้าใสค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะแล้วตอนนี้นะคะคุณฟ้าใสเนี่ยก็เจอแม่แท้ๆของเขาด้วยค่ะ
ว้ายตายแล้วตายแล้วไม่ใช่พ่อแท้ๆ
ใช่ค่ะ
ได้ยังไงอ่ะ
นี่แล้วมีข่าวเช้าโฉยิ่งกว่านั้นอีกนะคะ
เช้าโฉอะไรอ่ะ
คุณฟ้าใสค่ะตอนนี้เก็บข้าวเก็บของเก็บเสื้อผ้าหนีตามไปอยู่กับผู้ชายแล้วค่ะ
ว้ายตายแล้วหน้าไม่อายเนาะ
ใช่
งานเนี้ยดับแน่
นี่ พวกคุณสนุกปากกันพอหรือยัง
อุ้ยยังไม่พอหรอกค่ะว้ายนี่ไม่ใช่พ่อแท้ๆเหรอ
ใช่ไหมเนี่ยเรื่องจริงป่ะครับเนี่ย
เรื่องจริง
คึกคักกันใหญ่เลยนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะทุกคน
สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะคุณน้ำดอกไม้
ฟาลาน
มะม่วงเบา
ฟาลาน
แรด
เรียกชื่อเขาเหรอ
เรียก
ตบตบเลยค่ะตบเลย
ปากดีนี่หยุดนะทำอะไรกันเหรอทำไมถึงมาด้วยกันเนี่ย หมายความว่ายังไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมงั้นอ่ะ
หมายความว่ายังไงอ่ะ
เกาะแกะเกาะแกะกันขนาดนี้บอกเขาไปสิลาลู
ลูลู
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 ที่เกาะแกะเกาะแกะกันแบบนี้ก็ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะคือสองคนเนี้ยเขากันแล้ว
จะบ้ายังไม่กัน
ขอโทษค่ะยังไม่กันค่ะ
คบหาดูใจตอนนี้แค่นอนจับมือกันเฉย
ๆจับมือท่าไหนอะคะ
ท่านี้
ทำไมเหงียนขนาดนั้นล่ะ
แหงนจับ
จับให้มันแม่นๆไว้
เอ
นี่มันก็เรื่องของแกแล้วมาบอกฉันทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้บอกเฉยๆหรอกแบบว่าแบบว่าอยากมาอวดและที่สำเพ็งนะ
สำคัญ
มีการ์ดมาแจกด้วย
ใช่
การ์ดอะไรอ่ะ
อ้าวบอกเขาไปบอกเขาไปลูลูลาล่า
จะลูลูคนเดียวค่ะ จะการ์ดอะไรนะคะก็การ์ดงานศพไง
ใช่ค่ะคุณสมเด็จจะตายแล้วค่ะพรุ่งนี้
ยัง
งานแต่ง
การ์ดงานแต่งค่ะแต่งคุณสมเด็จกับคุณมิ้นค่ะ
ผมก็เลยมาพิมพ์การ์ดเดินแจก โอ้โหเดี๋ยวก่อนที่ นะผู้
น้องน้องนุ่งน้องนุ่ง
สิคะ
นี่แกคิดสั้นอะไรขนาดนั้นวะไอ้สมเด็จ
โอ้ยเอางี้ว่ะคือไม่คิดเลยดีกว่าไม่ได้คิดซะด้วยซ้ำ
พูดดีๆพูดดีๆไม่ได้คิดได้ยังไงมันต้องมีความรักแล้วมันมีเรื่องที่คุยกันไว้นะฮะพูดไปเพราะอะไร
ก็บอกตรง คืออย่างนี้คือ คือผมจะแขวนนวมแล้ว แล้วก็จะไปเปิดค่ายมวย แล้วคุณ แล้วคุณมิ้นเนี่ยนะเขาก็จะลงทุนให้ผมด้วยครับ
ของทำตัวเองด้วยแต่ว่านอกจากนั้นแล้วยังมีข้อ
ข้อแม้
โอ้ยทำไมวันนี้มันพูดเพี้ยนไปหมดเลย
พูดเพี้ยน
ป๊อนป๊อนชอบตลก
ชอบตลกครับ คือมีข้อเออคุณคะช่วยช่วยช่วยบอกเขาหน่อยได้ไหมคะ
ป๊อนพอแล้วมุกนี้ไม่น่าขำเยอะขนาดนั้น
ทำไมทำไม
ให้เขาหยุดขำได้แล้วค่ะ
มีข้ออะไร
เราจะขำอะไรแบบมุกแบบว่าบางๆแต่ว่าเขาขำหนัก
แต่มีอีกอันนึงอันนี้หามาก
เอาไม่รู้แล้วแต่เขานะถ้าขำไม่หยุดผมห้ามไม่ได้นะ
คืออะไร
เส้นตื้น
คือทั้งคู่เนี่ยได้มีข้อศอกกันอันขอโทษค่ะนี่เบาค่ะ
อะไรข้อศอกเคลียร์หน่อย
ข้อแม้ ก็มีข้อเหมือนกันไงคะทั้งคู่เนี่ยมีข้อแม้กันว่า
เป็น
ข้อศอก เอาเอาโถดิเลแท้
อ๋ออันนี้ลืมบอกว่ามุกฉันเนี่ยจะขำหลังจากสามวิไปแล้ว อันนี้คือเขาขำช้า
ค่ะ
ขอโทษนะคะจะไม่เล่น
นี่ถือว่ายังเร็วนะเนี่ยบางคนกลับไปบ้านอาบน้ำกินข้าวนอนแล้วเพิ่งนึกได้
พอแล้วพอพอแล้วอันไหนน่าขำก็ขำอันไหนไม่น่าขำก็เงียบไปเลยก็ได้ มัวขำอย่างนี้นะคืนนี้สี่ทุ่มแน่
คือทั้งคู่เนี่ยมีข้อแม้กันว่าคุณสมเด็จเนี่ยจะมอบวิชาเพลงมวยให้กับคุณมิ้น นะคะแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็จะตกลงปรงใจอยู่ด้วยกันและก็คุณสมเด็จเนี่ยจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับคุณมิ้น
ตายแล้วทำยังไงดีอะถ้าอย่างนั้นอะชนะฉันอะในช่วง ten fight ten แน่เลยอะจะไม่ยอมหรอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกไม่ได้ไม่ได้
ใจเย็นๆค่ะสู้ได้แน่นอนค่ะนี่มีใครสอนไหมคะ
เอางี้แล้วกันครับ คุณลูกเกดครับเดี๋ยวผมจะเป็นเทรนเนอร์สอนคุณเองครับ
ไปนี่นี่หุบปากแล้วก็นั่งลงเลยนะ สารรูปขนาดนี้เหรอฮะสารรูปสารล่างแบบนี้เราจะมาสอนฉันเอาอะไรมาสอนฉัน
นี่คุณอย่าไปดูถูกไอ้ป๊อตมันนะครับตอนนี้มันได้ฉายานักชกหลบหมัดอัจฉริยะนะครับและที่สำคัญผมกำลังจะปั้นแล้วก็สร้างขึ้นมามาแทนไอ้เด็ก
พี่ตายเขาพูดขนาดนี้พี่เดชขาอุ้ยลักษณะซากแบบนั้นเนี่ยนะคะชนะได้ไม่ยากหรอกค่ะ โชว์ให้ดูหน่อยน็อกเลยน็อกต่อยน็อก
ไม่ไม่เอามันไร้สาระ อย่างพี่นะไม่ไปต่อยกับคนเลเวลต่ำๆอย่างนี้หรอก
น้องขอไม่ทำให้นั่นที่จะออกเงินเปิดค่ายมวยก็พักไว้ก่อนแล้วกัน
ลูลูเอานวมมา
ค่ะ
ไม่เห็นแก่เงินเลย
ไม่เห็นพิษสงมันซะแล้ว
ถอดชุดก่อนเหรอนี่น้องทำให้
อ่า แล้วนี่จะต่อยต่อยฝั่งไหนเนี่ยตกลงชั้นน้ำเงินหรือแดง นะ
ใครเล่นมุกอะไรอีกเนี่ย
ก็เนี่ย
ฮะไอเนี่ย
คนนี้เขาส่งมาให้อ่ะ
สีก็คุยให้มันเข้ากันสิครับ
เออนี่ถ้าไม่ถ้าอย่างนี้ผมไม่ต่อยแต่นี่ผมต่อยเข้าตัวเองเหรอครับ
นี่คนนี้เขาส่งให้หนูก็ไม่ใช่เป็นนักมวย
บิดนวมมาอย่างนี้ต่อยอย่างนี้อย่างนี้ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอฮะฉันก็จะใส่ให้เล่นซะหน่อย
โอ้โหนักมวยรุ่นแรกๆเล่นไปเล่นเยอะแยะ
อย่างนี้ก็ต้องมีทิ้งหมัดทิ้งหมัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นในเวที แย่หมดเดี๋ยวไม่มี อ่ะวอร์มไปเลย
ระวังระวังตาบอดนะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ใส่นวมยังไงเนี่ย
เอานิ้วเข้าไปสิคะ
เอานิ้วเข้าไป
นี่
นี่นี่วอร์ม
ไม่ได้ไว้ครู กำลังยืดเส้น ไม่ต้องยืดเยอะนี่อ่ะ
โอ้ย
สุ
ดยอดเลย
นี่เขาเป็นเขาเขาเขาเป็นผังผืดหรือเปล่าอะไรวะ
เดี๋ยวดูการหลบหมัดเขาเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยแถวบ้านฉันนะนะโดนรถชนตายมาแล้ว
ว่าไง
ข้ามถนนอย่างเงี้ย
จะว่าไงข้ามถนนเดินอย่างนี้ก็รถชนนะเนี่ย
พอรถมาหนีใหญ่เลย
ทันไหมครับ
พร้อมไหมพี่เย็นมาลองฝีมือไก่ป๊อต
โอ้สบาย
มา ป๊อตพร้อมไหม ต่อยให้เต็มที่ชกให้เต็มแรงไม่ต้องยั้งหลบหมัดให้มันดูว่าเราเนี่ยฉายาอัจฉริยะในเรื่องหลบหมัด ชก
สู้พี่เดชสู้เขา ไปเลย
เอาพอพอพอเดี๋ยว ดูหนังตลกกันมาเยอะเลยเนี่ย
อันนี้ดู
ดูชาลีชิปปิ้นหรือว่าดูไอ้มิสเตอร์บีน
ไอ้นี่ดูเชิง
ใส่ได้แล้ว
ได้เลย
คุณทำไมไม่ออกหมัดอ่ะเขาก็พร้อมที่จะหลบหมัดของคุณอยู่
สบาย
หนักขนาดไหนน้ำหนักหมัดของคุณปล่อยให้เต็มที่
สบาย
ดูการหลบหมัดของไอ้บอสชก ดูไปไงไปไง กินน้ำไปเลยปล่อยมันออกหมัดไป ช่วยช่วยไป มีเวลาหลบขนาดนี้
ถึงเหรอคะ
เป็นไงเป็นไง ป๊อตอิ่มแล้วก็นำได้เลยป๊อต อิ่มแล้วก็นำได้เลย
เฮ้ยสุดยอดเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
สุดยอด
ตายแล้วตายแล้ว
ผมบอกคุณแล้ว
นี่ นี่คุณอย่าอย่าเข้ามาค่ะไอ้สกปรกค่ะคุณขาคุณขาช่วยสอนหนูหน่อยนะคะดิฉันอยากจะเป็นแบบว่านักมวยที่เก่งค่ะ
ไอ้เรื่องสอนเอาไว้ทีหลังดูสภาพไอ้นั่นก่อน
นี่อะไร
เก่งเกิน
นี่มันเก่งเกินไหนเนี่ยมันยืนอยู่เฉยๆเราอะต่อยเลี่ยง
มันหลบ
มันหลบไหนอะ
หลบไปกินกล้วยกินน้ำ
เหนื่อยปะเนี่ย
เหนื่อย
เหนื่อยจริง
จะยอมมันไม่มีใครโยนผ้าตั้งแต่ทีแรกแล้ว
โยนผ้าขาวมาเก่งมากเลยค่ะ
ไม่ได้เรื่องเลย เปิดค่ายมวยให้ดีไหมเนี่ยเลิกไหมฉันเลิกดีกว่า
ไม่นะเดินเดิน
เลิกเลย ไหวไหมเนี่ย
ไหวไหมเนี่ย
แสง จันทร์ อัน กระจ่างเคยได้แนบแอบนาง กลางผิวคุยเป็นเพลง
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
โอ้แน่สิ
เอางั้นพี่ไป
งั้นโอ้ยเพลงอะไรเนี่ย
เออนั่ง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 ไม่
เด็กดึกดื่นป่านเนี้ย จะนัดมาคุยอะไรที่นี่นี่ อย่าบอกนะว่าจะระลึกถึงความหลังของเรา
อืมอย่าพูดไปเลยแม่นี่เดี๋ยวความลับ ยี่สิบปีที่เก็บไว้มันก็แตกทั้งหมดเลย
โอ้โห ดึกดื่นป่านนี้ไม่มีใครได้ยินหรอกนี่ว่าแต่มีเรื่องอะไรล่ะ
คือว่าเออฉันสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะ
สงสัยก็ถามมาสิ
นี่ ถามจริงฟ้าใสเนี่ยเป็นลูกของเธอจริงๆเหรอ
เฮ้ยนี่
เหนื่อยทำไมล่ะ
ไม่ใช่ถอนหายใจ เอาไว้
โอ้
ทีแรก
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ถอนไอ้ปลูกหัวใจกับถอนหายใจเนี่ยมันอะไร
ก็ถอนมันถอนหญ้าถอนข้าวโพดแหละ
เออเอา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 
เออทีแรกฉันก็ถอนข้าวโพดเอ้ย ทีแรกก็กะว่าจะสวมรอยเป็นแม่เพื่อเห็นแก่เงิน
อืม
แต่ว่าดันมาโป๊ะแตกใช่เขาจริงๆนะสิ
เอ๊ะ แล้วพ่อฟ้าใสเป็นใครเอ๊ะอย่าบอกนะ
โอ้ยฉันก็ไม่มั่นใจอะไรสักเท่าไหร่หรอก เพราะว่าตอนนั้นคบผู้ชายอยู่หลายคนด้วย สวยเลือกได้ก็เป็นอย่างนี้แหละ
นี่ เธอก็ต้องพิสูจน์ให้ได้นะจ๊ะ เพราะนี่มันใกล้วันมั่นของลูกฉันจะมาถึงอยู่แล้ว
แน่แน่แน่อย่าบอกนะว่า กลัวใช่ไหมกลัวว่าฟ้าใสจะเป็นลูกของแกจริงๆใช่ไหม
เบาๆเดี๋ยวใครได้ยิน
โอ้รู้แล้ว
เออเดี๋ยวใครได้ยิน
กลัวว่าใครเขาจะรู้ว่าเราเคยเป็นชู้กัน
เบาๆเดี๋ยวใครได้ยินเขา
เนี่ยไอ้เสียงชู้นี่แหละ ดัง
เออเบาๆไม่มี
กลัวว่ากลัว
โอ้โห ตายแล้ว ตายตายตายบาดใจบาดตานี่แกสองคนทำอะไรกัน
นี่เรื่องมันนานมาแล้วจ้า
เนี่ยถามว่าทำอะไรกัน
ทำอะไรกัน
ขับรถเมล์อยู่แล้วมั้ง
เออ
ทาร้านทางให้เขาด้วย
ไม่ได้เลยพี่
ได้เลย
นี่แล้วถือมีดแม่โต้มาทำไม
แม่แม่ฉันไม่โต้เนี่ยจะถือมีดมาฟันหน้าแกละ
นี่
หญิงโฉดชายชั่ว
โอ้โหเรื่อง
นี่แกหักหลังฉันขนาดนี้เลยเนี่ย
เรื่องมันนานมาแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เฮ้ยแก บาดไฟ
ไอ้กระเด็นโอ้โหโอ้โห ใจเย็นๆใจเย็นๆจริงๆแล้วอ่ะฉันไม่ได้ตั้งใจหรอกคือมัน one night stand เพื่อนรัก
อะไรไปว่าอะไร night stand
night stand ก็มันเป็นซองๆไว้ชงน้ำร้อนตอนเช้า
ถามไม่ได้ตั้งใจ มันพูดมันพูดได้กับบุญแล้วมันแปลไม่ถูกหรอก จำเข้ามา
เอ้ยใจเย็นๆสิเธอ
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ไม่ต้องเลยต่อไปไม่ต้องมาเรียกว่าเพื่อน น้
แหมเสียง
อยน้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 อย
เอาเสียงไหนแน่เอาเสียงไหนแน่
มันกำลังนึกคำพูด
เหรออ๋อ
นี่ เออใช่ ใช่แล้วเพื่อนหักหลังต่อไปนี้นะไม่ต้องมาเรียกว่าเพื่อน ช่วยเหลือแกทุกอย่างนึกดูสิฉันเคยช่วยอะไรแกบ้าง
ไม่เคยช่วยเลย
ไหนว่าช่วยทุกอย่างไง
ลืมบุญคุณนะสิต่อจากนี้แกกับลูกสาวแก ออกจากบ้านฉันไปเพชรบูรณ์
โอเคจะไปหล่มสักอยู่พอดี
ไม่ขัดมุก
จะไปเพชรบูรณ์อ่ะ
ก็บอกไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จบมุกแล้ว
ไม่เอาไปเลยไปทำไมญาติไม่มี
เนี่ย โอ้เนี่ยแล้วขำไหมล่ะ
พ่อหนูบอกว่าถ้าคนในสตูไม่ขำเดี๋ยวเขาจะดักอยู่หน้าสตู
โอ้ยลูกสมรักคำสิงขำ
เอาอะไรอะไรขำอะไรกัน
นี่เขาทำเค้กกล้วยหอมไม่ได้ทำเค้กน้อยนาโหดูสิหน้าตาเค้กกล้วยหอมตั๊ก ลีลา โอ้โห โอ้ยใส่น้ำแข็งมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ไก่ชน